ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 60 ถึง 66 ดังนั้นเมื่อเหล่าสาวกของพระองค์หลายคนได้ฟังเช่นนั้นก็พูดว่าถ้อยคำเหล่านี้ยากนักใครจะฟังได้เมื่อพระเยซูทรงทราบเองว่าเหล่าสาวกของพระองค์บ่น ถึงเรื่องนั้นพระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เรื่องนี้ทำให้ท่านทั้งหลายลำบากใจหรือ ถ้าท่านจะได้เห็นบุตรมนุษย์เสด็จขึ้นไปยังที่ที่ท่านอยู่แต่ก่อนนั้นท่านจะว่าอย่างไร จิตวิญญาณเป็นที่ให้มีชีวิตส่วนเนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใดถ้อยคำซึ่งเราได้กล่าวกับท่านทั้งหลายนั้นเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิตแต่ในพวกท่านมีบางคนที่ไม่เชื่อเพราะพระเยซูทรงทราบแต่แรกว่าผู้ใดจะไม่เชื่อและเป็นผู้ใดที่จะทรยศพระองค์และพระองค์ตรัสว่าเหตุฉะนั้นเราจึงบอกท่านทั้งหลายว่าไม่มีผู้ใดจะมาถึงเราได้นอกจากพระบิดาของเราจะทรงโปรดประทานให้ผู้นั้นตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์ หลายคนก็ท้อถอยไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไปนะครับอาเมนนะครับหัวข้อแบ่งปัน กับพี่น้องในเช้าวันนี้ก็คือว่า ไม่ทุกข์ใจเมื่ออยู่ใกล้พระเจ้าอาเมนนะครับ ผมจะพูดเรื่องความทุกข์ใจเนี่ยหลายครั้งนะครับถ้าพี่น้องเป็น FC จำได้คือความทุกข์ใจมันไม่ควรจะอยู่ ในความรู้สึกหรือว่านึกคิดของคนของพระเจ้าความทุกข์ใจคืออะไรก็คือหลายอย่างนะครับความกลัวนะครับความวิตกความกังวลใจนะครับความผิดหวัง ไม่สมหวังคาดหวังนะครับความสับสนนะครับความที่ทำแล้วไม่ได้ดั่งใจนะครับทำไม่ได้ดั่งใจบางทีก็อึดอัดไม่ชอบนะครับหรือว่าความเจ็บป่วย มีอีกเยอะแยะมากมายที่ เป็นความทุกข์ใจของเรานะครับแล้วก็นั่นล้วนเป็น สร้างให้เกิดความทุกข์ในชีวิตของมนุษย์นะครับในชีวิตของมนุษย์แล้วก็ครั้งหนึ่งนะครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ถ้าคุณ ไม่สามารถที่จะเรียนรู้และอธิบายสิ่งให้คนอื่นเข้าใจได้นะครับนั่นก็แปลว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอเวลาเราจะไปบอกคนอื่นให้เขาหมดทุกข์พ้นทุกข์เนี่ยแต่ถ้าเรายังเป็นทุกข์อยู่นะครับแสดงว่าเราจะอธิบายให้เขาพ้นทุกข์ได้ยากเพราะว่าเราเองก็ยังทุกข์ใจอยู่เราก็ยังรู้ได้ไม่ดีพอในสิ่งที่เราจะไปบอกเขานะครับอันนั้นทุกครั้งเวลาผมจะมาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับเวลาจะต้อง เทศนานะครับช่วงนี้ก็เทศนาติดๆกันนะครับวันธรรมดาด้วยในห้องเรียนด้วยอะไรด้วยใช้เวลาในการอธิษฐานเยอะนะครับบางทีเตรียมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกอธิษฐานเยอะกว่าแล้วถ้าอธิษฐานเยอะมันจะได้ดีถ้าเตรียมเยอะอธิษฐานน้อยมันจะไม่ค่อยได้ดีนะครับเพราะว่า จะได้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าต้องอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าจะให้สื่อสารอะไรมายังพี่น้องนะครับจะได้รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะใช้คนแบบคนที่ไม่มีสติปัญญาคนด้อยความสามารถอย่างเราเนี่ยถ่ายทอดพระคำของพระเจ้าไปยังพี่น้องให้เข้าใจได้อย่างไรนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสิ่งเดียวที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจเหมือนกันนะว่ากังวลว่าพี่น้องจะได้รับพระพรมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าสิ่งนั้นเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็อธิษฐานนะครับ ผมเองเวลามองย้อนกลับไปในอดีตเคยเป็นพยานหลายๆครั้งนะครับ ตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มีอะไรที่น่าจดจำนะชีวิตในวัยเด็กหรือว่าตั้งแต่เติบโตมาก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้าไม่มีชีวิตอะไรที่ น่าจะเก็บไว้เป็นความจดจำทรงจำเลยนะครับจนมาพบกับพระเจ้านะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นชีวิตที่แย่มากๆนะครับในชีวิตมีแต่ความทุกข์นะครับหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนกันนะครับคือยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยชีวิตมันมีแต่ความทุกข์มันเป็นชีวิตตัวผมเองมันเป็นศูนย์รวมของความทุกข์เลยเมื่อก่อนนี้นะครับเมื่อก่อนเราทำไมถึงมีความทุกข์เพราะว่าเราเนี่ยรับใช้ซาตานนะครับรับใช้มารโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับรับใช้มารซาตานโดยไม่รู้ตัวมีการผูกมัดในชีวิตของเรานะครับถูกมารซาตานผูกมัดชีวิตของเราให้มีความทุกข์นะครับแม้ว่าเราจะมีการงานมีเพื่อนฝูงนะครับมีเงินนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เรามีพ้นทุกข์ได้แค่ประเดี๋ยวประดาวแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็หลายๆคนก่อนที่มารู้จักกับพระเจ้าก็คิดว่าเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับหรือว่าหลายๆคนรู้จักพระเจ้าแล้วก็ยังเป็นอยู่มี <laughs> นะครับยังเป็นอยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นความทุกข์ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับไม่ได้มาจากพระเจ้า มีคำหนึ่งนะครับอาจารย์โทมัสมัวนะครับท่านบอกว่าอย่างนี้บอกว่า ไม่มีความทุกข์ใดๆในโลกที่ พระเจ้าเยียวยาไม่ได้ นะครับซึ่งเป็นความจริงที่เรารู้นะครับไม่มีความทุกข์ใดเลยในโลกนี้ที่พระเจ้าเยียวยาไม่ได้เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าอยากมีความสุขสัก1 ชั่วโมงเราจะทำยังไงนะครับถ้าเราคิดว่าโอ้โหวันนี้เราเจอแต่เรื่องหนักๆเราอยากมีความสุขพักผ่อนสัก1 ชั่วโมงเราก็ไปหาคาเฟ่นะครับนั่งจิบกาแฟ <laughs> นั่งจิบกาแฟหรือว่าหาสเต็กกินสักมื้อหนึ่งนะครับมันก็ชิลๆสบายๆมันก็ความทุกข์มันก็จะหายไป1 ชั่วโมงแต่ถ้าเราอยากมีความสุข2 ชั่วโมงเนี่ยเราจะทำยังไงเพราะว่าไอ้กาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยชั่วโมงหนึ่งก็หมดแล้วนะครับความสุข ถ้าเราอยากมีความสุขสัก2ชั่วโมงเราก็ไปที่ห้างไปเดินเซ็นทรัลดูหนังเมเจอร์นะครับ2ชั่วโมงเราอาจชอบเรื่องอะไรแล้วก็ดูหนังออกมาแล้วก็เป็นทุกข์เหมือนเดิมนะครับคือเราพบหมดทุกข์ไปได้2ชั่วโมงถ้าเราอยากมีความสุขสัก1วันนะครับถ้าเราอยากมีความสุขสัก1วันเขาบอกว่าเราก็ต้องไปพักผ่อนนะครับหลายๆคนถ้าตีกอล์ฟเป็นก็ไปตีกอล์ฟนะครับวันหนึ่งตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะครับความทุกข์มันก็หายไปได้นะครับไปพักผ่อนไปชายทะเลก็ได้นะครับไปบางแสนไปอะไรก็แล้วแต่นะครับไปนอนเล่นริมชายหาด1วันมันก็ผ่านไปความทุกข์มันก็หมดไปในช่วงนั้นแล้วก็ความทุกข์ก็จะกลับมาใหม่ถ้าอยากมีความสุข1อาทิตย์ ก็ลางานแล้วก็ไปเที่ยวไกลๆไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวเกาหลีนะครับไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวอะไรก็ได้ถ้ามีเงินนะก็จะได้ความสุขกลับมาตอนผมไป1อาทิตย์นี่ก็มีความสุขมากเลยกลับมาก็ยังสุขอยู่ <laughs> นะครับก็กลับมาก็ยังสุขอยู่นะครับกลับมาก็ยังไม่ได้มีความทุกข์อะไรเขาบอกว่าถ้าอยากจะมีความสุข1เดือน1เดือนให้เราทำอะไรอยู่ให้เราหยุดหมดเลย1เดือนลาออกจากงานนะครับลาออกจากงานเลย1เดือนไม่ต้องทำงานนอนอยู่บ้านดูซีรีส์ดูหนังนะครับ1เดือนผ่านไปปุ๊บเงินหมดทีนี้กลับมาทุกข์อีก <laughs> งานก็ไม่มีทำทีนี้แต่เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขตลอดไปเลยนะครับตลอดชีวิตเรานะครับถ้าเราอยากมีความสุขตลอดไปให้เรามอบชีวิตกับพระเจ้า อาเมนนะครับถ้าเราตัดสินใจปุ๊บเรามอบชีวิตให้กับพระเจ้าปุ๊บความสุขเข้ามาในชีวิตเราทันทีตั้งแต่วินาทีแรกที่เรามอบให้กับพระเจ้าอาเมนนะครับโลกนี้มันมีปัญหาเยอะมันมีความทุกข์เยอะมารซาตานมันพยายามใส่ให้เราทุกข์ใจนะครับมารซาตานมันพยายามให้เราทุกข์ใจ ทุกๆวันนะครับผ่านเศรษฐกิจไม่ดีผ่านคำพูดคนรอบข้างต่างๆนะครับครอบครัวบางทีก็นำความทุกข์มาให้เราคนรักเราก็นำความทุกข์มาให้เรานะครับไว้ใจรักเขาแต่เขาไม่รักเราสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าบางทีงานหน้าที่การงานดูเหมือนจะดีทำงานเหนื่อยนะครับได้เงินเยอะแต่มันก็นำความทุกข์มาให้เราด้วยเหมือนกันนะครับสิ่งที่มนุษย์เป็นทุกข์มาโดยตลอดก็เพราะว่าอะไรเพราะว่ามนุษย์เนี่ยสัมผัสกับความทุกข์ตลอดชีวิตนะครับ ประสาทสัมผัสทั้ง5นะครับเราได้ยินเสียงที่มันไม่สบายใจเราก็เป็นทุกข์เรามองเห็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับมันก็เป็นทุกข์นะครับประสาทสัมผัสทั้ง5เราก็คือตาหูจมูกปากแล้วก็สัมผัสเราเนี่ยนะครับ ทำงานรับความทุกข์อย่างเดียวเลยนะครับบางที ข้างบ้านทะเลาะกันสามีภรรยาอยู่ข้างบ้านไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยแต่เราดันไปได้ยินเขาทะเลาะกันนะครับความทุกข์มันเข้ามาในใจเรานะครับเอ๊ะทำไมเขาต้องตีกันด้วยทำไมเขาไม่รักกันแล้วหนวกหูเมื่อคืนก็เข้ามาประสาทสัมผัสทางหูเหมือนกันวงเล่าอยู่ที่ อยู่ที่โรงงานตรงนี้ร้องเพลงอยู่นั่นแหละจะเที่ยงคืนอยู่แล้วมันยังไม่หยุดเคาะขวดด้วยเป้งเป้งเป้งโหเรารู้สึกแบบต้องอธิษฐานเลยสงสัยพระเจ้าให้เราอธิษฐานเพราะว่าไม่ถ้าเราจะไปฟังตรงนั้นมันน่าจะเป็นทุกข์หนักเลยเพราะว่าเสียงดังหนวกหูมากแล้วร้องก็ ผิดคีย์ตลอดสู้ทีมนมัสการเราไม่ได้นะครับถ้าจะร้องเพราะมันก็คงจะดีกว่านั้นอันนี้คือประสาทสัมผัสมันรับแต่ความทุกข์นะครับในยุคปัจจุบันมองเห็นแต่ความทุกข์และสิ่งเหล่านี้มันก็จะติดชีวิตของเราเราจะเครียดนอนไม่หลับเมื่อคืนถ้าเกิดเขาร้องยาวไปยันตีหนึ่งตีสองเรานอนไม่หลับตื่นเช้ามาเราก็จะเครียดด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าที่เราทุกๆคนหลายๆคนเนี่ยมาพบพระเจ้าแล้วเราไม่มีความทุกข์แล้วอาเมนนะครับเราไม่มีความทุกข์นะครับเพราะว่าเรารู้ว่าความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับหลายคนถามว่าอาจารย์แล้วเมื่อ2 ปีก่อนอาจารย์สูญเสียเยอะอาจารย์มีความทุกข์ไหมผมไม่มีความทุกข์นะพี่น้องที่รักไม่มีความทุกข์จริงๆผมบอกหลายครั้งแล้วหลายๆคนพยายามจะให้ผมทุกข์แล้วผมไม่ทุกข์เพราะว่าผมรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะอะไรแล้วพระเจ้ามีแผนการอะไรผมรู้แม้แต่ว่าผมจะต้องเสียชีวิตผมบอกแม้แต่ต้องผมเสียชีวิตในวันพรุ่งนี้หรือวันนี้ผมก็จะไม่ทุกข์นะครับเพราะว่าเรามีพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่เหนือสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับน่าแปลกใจที่พระคัมภีร์บอกเราเมื่อสักครู่นี้นะครับสาวกและผู้ติดตามพระเยซูหลายคนนะครับ ได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ทำได้ยินสิ่งที่พระองค์สอนเทศนาบนภูเขายาวเหยียดเลยนะครับพอมาถึงยอห์นบทที่6พระเยซู บอกนะครับสาวกบอกกับพระเยซูบอกว่า ถ้อยคำเหล่านี้มันยากใครจะฟังได้นะครับแล้วพระคัมภีร์บอกว่า สาวกก็เป็นทุกข์ใจนะครับเป็นทุกข์ใจนะครับ ในข้อที่60นะครับบทที่6ข้อที่60นะครับ สาวกของพระองค์บอกว่าฟังเช่นนั้นถ้อยคำเหล่านี้มันยากนักใครจะฟังได้นะครับใครจะฟังได้แล้วในข้อต่อมาที่พระคัมภีร์บอกว่า สาวกทุกๆคนก็เป็นทุกข์นะครับเรื่องนี้ทำให้ท่านลำบากใจหรือพระเยซูถามว่าเรื่องนี้เรื่องที่เราสอนเรื่องที่เราเทศนาเรื่องที่เราบอกท่านเนี่ยทำให้ท่านลำบากใจหรือเปล่านะครับ ผมก็กลัวว่าเวลาผมเทศนาแล้วผมจะให้ทำให้พี่น้องลำบากใจเหมือนกันนะครับสาวกของพระเยซูเนี่ยนะครับ ปกติจริงๆแล้วไม่ได้มีที่แค่12คนนะครับพี่น้องที่รักสาวกของพระเยซูมีเป็นร้อยนะครับมีเป็นร้อยร้อยคนนะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่ายังไงบอกหลายคนไม่เข้าใจหลายคนลำบากใจแล้วหลายๆคนก็ ท้อถอยไม่ติดตามพระองค์ไปก็เหลือแค่อัครสาวกที่ติดตามพระองค์จริงๆแค่12คนจริงๆพระเยซูไปประกาศไปเทศนาไปสั่งสอนเพื่อที่จะให้มีสาวกของพระเยซูพระคัมภีร์บอกไม่ใช่มีแค่12มีเยอะกว่านั้นนะครับถ้าเราดูพระคัมภีร์ถ้าเราเห็นในพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนั้นคนเหลือ12คนคือคนที่ เข้าใจพระเยซูสิ่งแรกนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือว่า เราต้องเข้าใจนะครับสาวกไม่เข้าใจพระเยซูนะครับเป็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าสาวกได้ยินสิ่งที่พระเยซูพูดแต่สาวกไม่เข้าใจพี่น้องที่รักความทุกข์หนึ่งของผมก็คือว่ากลัวพี่น้องจะไม่เข้าใจ เวลาเตรียมเวลาอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำเราบางทีเราอาจจะพูดวกไปวนมาหรือพูดเร็วไปกลัวพี่น้องไม่เข้าใจนะครับในเวลานั้นสาวกไม่เข้าใจสิ่งที่พระเยซูสอนนะครับสาวกมึนในคำพูดของพระเยซูประโยคที่ทำให้สาวกไม่เข้าใจก็คืออะไรในยอห์นบทที่6ถอยกลับขึ้นไปนะครับบทที่6ข้อที่55 56บอกอย่างนี้55 56นะครับอ่านด้วยกัน เพราะว่าเนื้อของเราเป็นอาหารแท้และโลหิตของเราก็เป็นของดื่มแท้ ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราผู้นั้นก็อยู่กับเรา เราก็อยู่กับเขา นะครับสองข้อนี้นะครับสาวกเกาหัวนะครับว่าทำไมถ้อยคำแบบนี้ยาก เข้าใจยากเมื่อกี้เพิ่งจะกินขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวรอติดตามโอ้โหเมื่อกี้พระเยซูทำการอัศจรรย์นั่งกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยพระเยซูให้ขนมปังมากินจากขนมปังนิดเดียวแจกจ่ายเหลืออีก12กระบุง ให้ประชาชนกินประชาชนตามเลยทีนี้โอ้โหมีของกินเยอะนะครับไม่อดแน่ตามพระเยซูแต่มาอยู่ๆบอกว่า ให้มากินเนื้อของเรา ให้มากินโลหิตของเรา โอ้โหไม่อยากกินอยากกินขนมปังกับอยาก กินปลา สาวกงงนะครับทำไมมันยากมันไม่เข้าใจอาจารย์พูดถึงเรื่องอะไรนะครับไม่อยากกินเนื้อไม่อยากกินเลือดพระเยซูนะครับอยากกินแต่ปลาอยากกินแต่ขนมปังนะครับบางทีเราอยากรับพระพรของพระเจ้าใช่ไหมเราอยากให้พระเจ้าอวยพรเราเยอะอยากมั่งคั่งมั่งมีแต่พอถึงเวลามหาสนิทเนี่ยไม่ค่อยจะทำคุยกันไม่ให้ความสำคัญนะครับคือไม่อยากจะให้พระเยซูชีวิตของพระเยซูมาอยู่ในชีวิตของเราหรือว่าโลหิตเลือดของพระเยซูเข้ามาชำระล้างบาปเรานะครับเราแต่สนใจแต่เรื่องของที่เราอยากจะได้นะครับแต่พระเยซูบอกว่า เราเป็นอาหารแท้และโลหิตของเราก็เป็นเครื่องดื่มแท้นะครับคนที่ ผู้ใดที่อยู่ในเราเราก็จะอยู่ในเขานะครับถ้าเราไม่ได้เอาพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราเราก็ยังมีความทุกข์อยู่นะครับสาวกไม่เข้าใจนะครับมนุษย์ชอบตอบสนองกับ สิ่งที่ตัวเองได้ยินได้เห็นนะครับเหมือนความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ในทุกๆวันเศรษฐกิจไม่ดีกระเป๋าตังค์ไม่มีเงินพอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลูกเต้ามันดื้อมันซนมันไม่เชื่อฟังนะครับเราก็ตอบสนองกับสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ คำอุปมานะครับที่มนุษย์ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สนใจที่คำสอนของพระเยซูนะครับว่าจะต้องอยู่กับพระองค์ให้พระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตพระลักษณะหนึ่งของพระเจ้า นะครับที่หลายๆคนไม่ชอบก็คือว่าพระเจ้าของเราเข้าใจยาก นะครับพระเจ้าของเราเข้าใจยากสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินนะครับและไม่เคยเข้าไปในใจมนุษย์คือสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์นะครับเมื่อวันไหนล่ะเมื่อวันพุธนะครับได้ศึกษาไปพระเจ้าเข้าใจยากเราจะไปเข้าใจพระเจ้าง่ายๆนะครับบางทีมนุษย์เนี่ย เชื่อในสิ่งที่เห็นได้เชื่อในสิ่งที่ได้ยินเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้แต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินนั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าให้นะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาหาพระเจ้ามันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายถ้าเราไม่ตั้งใจหรือถ้าเราไม่สนใจจริงๆเราไม่เข้าใจหรอกนะครับเราไม่เข้าใจหรอกว่าการรักษาหายโรคหรือว่าใน YouTube ที่เขาทำการอัศจรรย์ฤทธิเดชอะไรเยอะแยะมากมายกดไลค์กดตามกันไปนั่นนะครับเราไม่เข้าใจหรอกแล้วจริงๆถ้าเกิดพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จริงๆพระเจ้าไม่ได้สำแดงสเปะสปะเลื่อยเปื่อยนะครับพระเจ้าบอกว่าเราต้อง พระเจ้าต้องเข้ามาอยู่ในเราเราต้องรักพระองค์พระองค์จะสำแดงการอัศจรรย์ให้เราเห็นนะครับมารซาตานมันทำงานทั่วไปพี่น้องที่รักออกไปข้างนอกนี้มารซาตานก็ทำงานแล้วผ่านใส่หูใส่ความรู้สึกให้เราสัมผัสให้เราได้แตะต้องนะครับแต่การเข้าใจพระเจ้ามันยากนะครับเพราะฉะนั้นความยิ่งใหญ่ล้ำลึกของพระเจ้านะครับของพระองค์ก็คืออะไรผู้ที่ แสวงหาพระองค์และผู้ที่รักพระองค์อย่างแท้จริงก็จะได้พบนะครับได้พบพระองค์เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ที่แสวงหาพระองค์และเราเป็นผู้ที่รักพระองค์อย่างแท้จริงอาเมนนะครับต่อท้ายว่าอย่างแท้จริงด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็บอกว่าหลายๆคนไปตามไปเยี่ยมเยียนสมาชิกบอกว่าเธอทำไมอาทิตย์นี้ ทำไมไม่ไปโบสถ์แหมน่าเสียดาย Arjan BON เทศนาดีนะอาทิตย์นี้โอ้โหโดนมากๆเลยแล้วโอ้โหน่าเสียดายนะที่ฉันไม่ได้ไปติดธุระอาจารย์เทศเรื่องอะไรล่ะ จำไม่ได้ว่ะต้องไปฟังเอง เทศดีมากแต่จำไม่ได้ <laughs> ถามเนี่ยว่า อาทิตย์ที่แล้วคราวที่แล้วเทศเรื่องอะไรเชื่อว่าจำได้ไม่เกิน2 คน <laughs> นะครับอันนี้คืออะไรนะครับลืมไปแล้วนะครับไม่เข้าใจเธอต้องไปฟังเองนะครับแล้วเวลาเราพูดอาจารย์พูดหรือว่าฟังเทศนาเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรากลัวและสิ่งที่มันเป็นจริงนะครับไม่แปลกใจนะครับทำไมถึงไม่เข้าใจเพราะว่าอ่านพระคัมภีร์ก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเราไม่ได้แสวงหานะครับแล้วก็ไม่ได้รักพระเจ้าจริงหรือเปล่า นะครับไอ้ตรงนี้มันน่าเป็นห่วงแต่ถ้าเราแสวงหาเราตั้งตารอจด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 จำไว้แล้วก็เอาไปทบทวนนะครับทำไอ้สมุดแจกไอ้ตรงนี้ไว้นะครับก็เอากลับไปเพราะว่ามันมีข้อพระคัมภีร์อยู่นะครับแล้วก็มัน มีหัวข้อเทศนาอยู่เอาไปทบทวนไปดูจับผิดเลยอาจารย์พูดผิดตรงนั้นตรงนี้แล้วโทรมาหาอาจารย์ มาบอกบ้างมาสอนบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไงมันได้รับอะไรบ้างนะครับไอ้ตรงนี้คือสร้างความเข้าใจนะครับสร้างความเข้าใจในอิสยาห์บทที่6ข้อที่9ข้อที่10นะครับพระเจ้าบอกกับอิสยาห์หลังจากที่อิสยาห์ก็สเปะสปะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแล้วก็ใช้อิสยาห์เวลาผมอธิษฐานผมก็จะชอบนึกถึงข้อนี้เหมือนกันบอกว่าผมก็คิดว่า สมาชิกจะเข้าใจผมออกมาเทศผมเตรียมเยอะผมเตรียมนานผมอดหลับอดนอนสมาชิกจะเข้าใจหรือเปล่า พระเจ้าตอบผ่านอิสยาห์บทที่6ข้อ9บอกอย่างนี้บอกว่าไปเถอะกล่าวแก่ชนชาตินี้ว่าฟังแล้วฟังเล่าแต่อย่าเข้าใจดูแล้วดูเล่าแต่อย่ามองเห็นจงกระทำให้จิตใจของชนชาตินี้มึนงงและให้หูทั้งหลายของเขาหนักและปิดตาของเขาทั้งหลายเสียเกรงว่าเขาจะเห็นด้วยตาของเขาและได้ยินด้วยหูของเขาและเข้าใจด้วยจิตใจของเขาและหันกลับมาได้รับการรักษาให้หายนะครับอาเมนเมื่อก่อนเนี่ยอิสยาห์ยังไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเลยแต่พอหันมาจดจ่อที่พระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับแสวงหาพระเจ้าอย่างแท้จริงรักพระองค์อย่างแท้จริงพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าเราจะเข้าใจด้วยจิตใจของเราเองนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำให้เราเข้าใจอ๋อที่อาจารย์พูดแบบนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องทบทวนเราต้องไปดูนะครับแล้วพระเจ้าจะสำแดงบอกนะครับนั้นความที่ไม่เข้าใจเป็นอะไรที่อันตรายนะครับสาวกชุดแรกนั้นไม่เข้าใจแล้วก็ละทิ้งพระองค์ไปประการที่สองสาวกลำบากใจนะครับ ความไม่เข้าใจมันทำให้ลำบากใจนะพี่น้องที่รัก พระเยซูเห็นสาวกบ่นใช่ไหมโอ้โหพระเยซูเห็นโอ้โหยากจังอาจารย์ทำไมเรื่องนี้มันใครจะเข้าใจได้พระเยซูบอกว่าไง เรื่องนี้ทำให้ท่านลำบากใจหรือเปล่า พระเยซูบอกใช่ไหมบอกในข้อที่เท่าไหร่ยอห์นบทที่6ข้อที่61 62ตรงนั้นบอกว่า เรื่องที่เราพูดเนี่ยเรื่องกินอาหารกินเนื้อกินเลือดของเราเรื่องพวกนี้ทำให้ท่านลำบากใจหรือเปล่าบางทีเราลำบากใจกับพระวจนะคำของพระเจ้าเราลำบากใจกับการมาโบสถ์เราลำบากใจกับการฟังพระคำของพระเจ้านะครับพระเยซูถามว่าเรื่องนี้ทำให้ท่านลำบากใจหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรื่องนี้ทำให้ท่านลำบากใจชีวิตท่านก็จะลำบากไปด้วยท่านจะเป็นทุกข์ท่านจะไม่หลุดจากความทุกข์เลยความลำบากไม่ได้มาจากพระเจ้าความทุกข์ใจไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่มันมาจากมารซาตานมาจากศัตรูของพระเจ้านะครับ ในโยบนะครับในโยบบทที่4นะครับ มารซาตานมันใช้เอลีฟัสนะครับเพื่อนของโยบมาให้กำลังใจแต่พอให้กำลังใจแล้วมันทำให้โยบลำบากใจนะครับในข้อที่4ข้อที่5แล้วกันเอาแค่2ข้อ บทที่ 4ถ้อยคำของท่านหนุนใจคนที่กำลังสะดุด และท่านได้ทำเข่าที่อ่อนเปี้ยให้มั่นคง บัดนี้มาถึงท่านแล้วและท่านก็ท้อใจมันแตะต้องท่านเข้าและท่านก็ลำบากใจ มันเหมือนกับหนุนใจเนาะเพื่อน <laughs> มาบอกว่าโยบอย่างที่เองเป็นอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างที่เราเป็นกันอยู่อย่างที่เราทุกข์กันอยู่เนี่ยนะครับ เราเนี่ยมาหนุนใจนะมาหนุนใจ ท่านกำลังสะดุดอยู่ หัวเข่าของท่านอ่อนเปี้ยเราจะทำให้มั่นคงบัดนี้เรามาแล้วเราบอกท่านแล้วและก็ท่านก็ยังท้อใจอยู่เพราะว่าอะไรเพราะมันในคำนี้ก็คือว่ามารซาตานแตะต้องท่านเข้าแล้วทำให้ท่านลำบากใจนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่คำหนุนใจยิ่งพูดมันยิ่งลำบากใจถูกไหมแต่คำพูดที่มาจากพระเจ้ามันจะทำให้เราชุ่มชื่นบางทีทำไมเราไปหนุนใจคนแล้วรู้สึกเขาแย่ลง <laughs> นะครับเคยไหมเพราะว่ามันออกไปจากตัวเราเองไงมันไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่ถ้าเราหนุนใจเขาให้มาจากพระเจ้าให้ไปหาคนของพระเจ้าให้พระเจ้า ได้สัมผัสได้ หนุนใจอวยพรเขานะครับมันจะทำให้เขาดีขึ้นนะครับเมื่อเราไม่เข้าใจพระเจ้านะครับไม่ได้แสวงหาพระองค์อย่างแท้จริงสถานการณ์ต่างๆมันจะทำให้เราลำบากใจนะครับทำให้เราลำบากใจหลายๆคนขาดโบสถ์ไปแล้วนะครับขาดโบสถ์ไปแล้วนะครับเป็นทุกข์อยากจะมาโบสถ์เมื่อ2อาทิตย์ไม่มาพออาทิตย์นี้จะมารู้สึกว่าเอ้ยลำบากใจแล้วมาไม่กล้ามาเดี๋ยวอาจารย์จะว่านะครับเกิดความลำบากใจชักจะลำบากหรือว่าทำผิดต่อกันคิดไม่ดีต่อกันนะครับเราก็ลำบากใจนะครับเราก็ลำบากใจที่ จะทำดีต่อกันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พระเจ้ารู้ถึงความลำบากใจของเราอาเมนนะครับไม่ว่าพี่น้องจะมีความลำบากใจกับใครก็แล้วแต่หรือว่ากับครอบครัวกับปัญหาต่างๆก็แล้วแต่พระเจ้ารู้ถึงความลำบากใจของเรานะครับและพระองค์ก็พยายามจะยกเหตุผลต่างๆเพื่อจะง้อเรานะครับสามีภรรยาเวลาทะเลาะกันใครจะเป็นคนง้อ สามีนะผิดเสมอใช่ไหมคุณโจ เวลาไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราก็เป็นคนผิดเสมอนะครับไม่ว่า <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นนะครับพระเยซูนะครับในยอห์นบทที่6สาวกไม่เข้าใจนะครับถ้อยคำนี้ยากนักใครจะฟังได้นะครับพระเยซูเห็นสาวกลำบากใจพระเยซูบอกว่าเรื่องนี้ทำให้ท่านลำบากใจเหรอถ้าท่านได้เห็นมนุษย์บุตรมนุษย์เสด็จขึ้น ไปบนที่ที่ท่านอยู่ท่านจะว่าอย่างไรจิตวิญญาณมีชีวิตเนื้อหนังไม่มีประโยชน์พระเยซูพยายามอธิบายให้สาวกเข้าใจนะครับนี่คือความรักของพระเจ้านะครับคือความรักของพระเจ้าง้อเราบอกเราบอก ลูกเอ๋ยมาเถอะนะเพราะว่า สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำมันจะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับเป็นจิตวิญญาณและมีชีวิตแต่ขนาดพระเยซูง้อหลายคนก็ยังไม่เชื่ออยู่นะครับหลายคนก็ยังไม่เชื่ออยู่นะครับพระเจ้าต้องการให้เรารู้สึกอะไรรู้สึกสำนึกรู้สึกผิดนะครับรู้สึกผิดนะครับแล้วก็รู้สึกที่เราจะ ยกโทษขอการยกโทษชำระบาปจากพระเจ้าให้พระเจ้ายกโทษให้กับเราเพราะว่าพระองค์มาในโลกนี้เพื่ออะไรเพื่อ ให้เรากลับใจใหม่ นะครับให้เรากลับใจใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้ามาในโลกนี้เพื่อให้เราจะกลับใจใหม่ในยอห์นนะครับยอห์นบอกว่า พระเมษโปดกจะลงมาเพื่อรับบัพติศมาและเพื่อนำการกลับใจมาให้ประชากรของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นการกลับใจใหม่ไม่ใช่เรื่องน่าอายเอเมนไหมนะครับเวลาเรามาหาพระเจ้าในแต่ละสัปดาห์แต่ละวันอาทิตย์สิ่งแรกที่เราจะอธิษฐานคือพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้ายกโทษในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของเราให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำนะครับต้องการให้เราทำนะครับอย่างที่สามสุดท้ายก็คือว่าเมื่อสาวก ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจพระเยซูง้อสาวกก็ลำบากใจ อย่างที่สามคือว่าสาวกก็ไม่ยอมกลับใจนะครับไม่ยอมกลับใจนะครับในข้อที่ ยอห์นบทที่6ข้อที่66นะครับบอกอย่างนี้เลขสวยนะครับตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์หลายคนก็ท้อถอยไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไปเห็นเลขนี้แล้วนึกถึงอะไร ฮะ ซาตาน นะครับมันไม่ใช่เลขสวยอย่างที่คิดนะครับหลายๆคนเอา ไปตีเป็นตัวเลขนะครับ ตั้งแต่นั้นมา สาวกก็ท้อถอยไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไปเพราะฉะนั้น เลขนี้นะครับการท้อถอยการไม่ติดตามพระเจ้ามันมาจากไหน มาจากมารนะครับมาจากมารถ้ามีใครบอกว่าเฮ้ย ลำบากใจเราถอยหลังดีกว่านะครับไม่ได้มาจากพระเจ้า นะครับ ยอห์นบทที่6ข้อที่66ตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์ทั้งหลายก็ท้อถอยไม่ติดตามพระองค์มารมันพยายามจะบอกเราไม่ให้ติดตามพระเจ้าไม่ต้องมาอีกแล้วคริสตจักรนะครับเลิกติดตามพระเจ้าไม่มีจริงนะครับอันนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้ามาจากมารนะครับ การ เหตุผลเดียวที่ทำให้พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับคือให้มนุษย์ทุกๆคนกลับใจเปลี่ยนแปลงนะครับครั้งเดียวเท่านั้นการติดตามพระเจ้าการกลับใจใหม่เกิดขึ้นในชีวิตเราครั้งเดียวเท่านั้นพี่น้องที่รักจำไว้นะครับถ้าเรายังรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ถ้าเรายังรู้สึกว่าผิดพลาดในชีวิตอยู่นะครับมีปัญหาอยู่นะครับเราต้อง เริ่มต้นที่จะกลับใจใหม่กับพระเจ้านะครับยอห์นไปทั่วบริเวณแม่น้ำจอร์แดนประกาศเรื่องบัพติศมาอันเป็นแสดงถึงการกลับใจใหม่เพื่อจะยกความผิดบาปเสียนะครับพระเยซูเข้ามาเพื่อที่จะให้เรายกความผิดบาปของเราแล้วก็ให้เรากลับใจใหม่เพียงครั้งเดียวทำให้เราพ้นทุกข์ตลอดไปอาเมนนะครับพ้นทุกข์ตลอดไปเชื่อพระเจ้าครั้งเดียวพ้นทุกข์ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเองนะครับเชื่อพระเจ้าตั้งแต่วันแรก20กว่าปีผมพ้นทุกข์ตั้งแต่วันนั้นอาเมนนะครับพ้นแล้วพี่น้องก็เช่นเดียวกันพ้นทุกข์ตั้งแต่เราเชื่อพระเจ้า ครั้งเดียวเท่านั้นกลับใจครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็ใน ในมัทธิวบทที่3ข้อที่8บอกว่าการกลับใจใหม่ครั้งเดียวทำให้เราพ้นทุกข์ตลอดไปเหตุฉะนั้นจงพิสูจน์การกลับใจใหม่ของเจ้าด้วยผลที่เกิดขึ้นอาเมนถ้าเราจะรู้ว่าใครกลับใจใหม่เราดูผลที่เกิดขึ้นนะครับเราดูผลที่เกิดขึ้นถ้าเรามีผลแห่งการกลับใจใหม่นั่นแหละเราพ้นทุกข์แล้วเรามีแต่ความสุขแล้วนะครับเราไม่ทุกข์อีกต่อไปอาเมนนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้น่ากลัวพี่น้องที่รักที่พูดเรื่องนี้เพราะว่ามีความเชื่อหลากหลายถ้าเราเป็นคริสเตียนที่ไม่มีจุดยืนนะครับเราก็จะต้องไปรับนู่นรับนี่แล้วก็ไปกลับใจตรงนู้นตรงนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ มันน่ากลัวตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีจุดยืนไม่กลับใจใหม่อย่างแท้จริงชีวิตเราก็อยู่ในอันตรายนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่กลับใจใหม่อย่างแท้จริงเราก็แค่สำรวจศึกษาไปนะครับแล้วชีวิตเราก็จะอยู่ในอันตรายแล้วก็แสวงหาต่อไปเหน็ดเหนื่อยต่อไปแล้วเราก็ไปเชื่อทุกอย่างที่มองเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป TikTok YouTube อะไรก็แล้วแต่เราก็เชื่อเราก็แสวงหาเราก็ติดตามเขานะครับแล้วสุดท้ายเราก็สูญเปล่าไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าตลอดเวลาระยะเวลาที่เราเชื่อกับพระเจ้ามา5ปี10ปีเสียดายเวลาถ้าเรายังไม่เริ่มต้น สำรวจตัวเองแล้วกลับใจใหม่ตรงนั้นนะครับสรุปสุดท้ายนะครับไม่ทุกข์ใจเมื่ออยู่ใกล้พระเจ้านะครับ เอเมนไม่ทุกข์ใจเมื่ออยู่ใกล้พระเจ้าอย่าเป็นเหมือนกลุ่มสาวกสาวกมีอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งไม่เข้าใจลำบากใจ นะครับไม่ติดตามพระเจ้าอีกกลุ่มหนึ่งพระเยซูหันมาถามเปโตรบอกว่าเปโตรเจ้าจะไปกับพวกเขาด้วยไหมเนี่ยเขาไปกันหมดเลยนะครับ <laughs> เขาไม่เชื่อแล้วเขาก็ไม่สบายใจเขาไปแล้วนะครับเปโตรบอกว่า พระองค์ไปที่ไหนข้าพระองค์ก็จะไปด้วยทั้งที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ก็ติดตามพระองค์ไปเพราะฉะนั้นสาวกของพระเยซูก็จะเหลือ12คนตรงนั้นนะครับ <coughs> เอเมนนะครับเอเมนขอบคุณพระเจ้าเราจะเป็นสาวกที่ต้องการแต่อาหารต้องการแต่ปลาต้องการแต่ขนมปังต้องการแต่สิ่งที่บำรุงเนื้อหนังนะครับแต่เราให้เราเป็นสาวกที่ต้องการพระเยซูอย่างจริงๆนะครับอย่างจริงๆเมื่อพระเจ้าอยู่กับเรานะครับจริงๆแล้ว ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เมื่อพระเจ้าอยู่ในเรานะครับเมื่อพระเจ้าอยู่ในเรา นะครับถึง เราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำอะไร เราจะไม่มีความทุกข์นะครับเราจะไม่ทุกข์ใจเราจะมีแต่ความสุขเหมือนกับน้ำองุ่นน้ำแดงที่มันไม่สามารถแยกออกจาก น้ำแดงไม่สามารถแยกออกจากน้ำธรรมดา